มาตินลุย one two three ไป โอ้โห ไปพอแล้ว มันจะลงได้ไหมล่ะเนี่ย ฮะ ตัดขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ตัดลงมาเร็ว ไป ไปกัน ไปกัน เออมันเจอกันแล้ว เหรอ เอาแล้วพี่ไปไหนล่ะ อ้าวพี่ตามมาแล้ว
ไม่ผมเลยผมจะจะกด
<laughs>
ไม่ผม ผมคิดไอเดียดีๆ
ไป ไปไหนกัน เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเตตัสเราจะตกเหวไหมเนี่ย ฮะ เราจะตกเหวไหม เฮ้ยมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยติตามันมีอะไร
ดูนี่ดูนี่ผมจะหาวิธีขึ้นไปนะ
เหรอ
ก้าวขาไปทางนี้
เฮ้ยอันนี้มันเป็นสไลเดอร์เหรอ
สวัสดีครับผมมาแล้ว
มาแล้วครับ
กระโดดข้ามหน้านี่มา
พี่ตูนตามมาแล้วครับโอ้โหเอาใครจะชนะหนึ่งสองสาม <laughs> ไปพี่ไปแล้วไปเลย ตัดได้ไหม จับ อืม
ไม่ได้ปลาบอลนะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วไปไปไป น้องก็เรียนดอนบอลนะถ้าเจอน้องก็ทักน้องหน่อยนะ
ผมไม่ได้ถามอ้า โอ้ย
ตีตัด ไปเลยเดี๋ยวพ่อไปรอข้างหน้านะ เอาไปติดๆเลยครับ เฮ้ย มีอะไรอีกตรงนี้น่ะ เฮ้ยชก
ควายกระทิงควายกระทิง
รอตัดด้วยสไลเดอร์เหรอมันจะออกไปทางไหนเนี่ย
เอาไปพูดตลาด
กอดอกนะ ตัดกอดอก ตัดกอดอก เออไป
คุณตามผมได้ไหม
พี่ตุนตังจะไปแล้วครับไป ไปไหน
ไปด้วยได้ไหม
ไปเลยไปด้วยกัน ย่าจะลงยังไงล่ะ เฮ้ย เอาน้องไปไหนแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ มาเนาะตรงนี้นะครับ
ดู ว้ายโชคเลยเหรอ
เฮ้ยมานี่ดิผมเจอที่ชูดบาส
ไหน
ที่ชูดบาส
เหรอนี่น้องไปไหนกัน
โอ้ย อ้า
ได้ไหม
ผมได้กินถุงเท้า
ถุงเท้าใครใครไม่ซักถุงเท้า
ไปแล้ว ผมไม่กิน
เฮ้ยติตัดขึ้นได้ไหมติตาช่วย เฮ้ยตัดไหวไหม
ที่มันคือที่อะไร
ไหวไหม
มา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 
ตินดึงมือน้องด้วยเออพี่ช่วยแล้วนะ เออ
ไปเลย
ไปนะไปกัน
นับเร็วๆมาดู
ชุด โอ้โห ตัดเข้าได้ไหม
เมื่อกี้ผมไปทำของใต้ประตูมา
เหรอ อุ้มน้องขึ้นหน่อย เอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนให้มันเข้าก่อนเนี่ย
นี่คือป้องกันเซ็ตยัง
ตัดโยนให้มันเข้า ไป
ผมโยนพี่
ว้าย
เฮ้ยเรามาข้างกำแพง ข้างกำแพง
ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน
ไม่สนใจข้างกำแพง ไม่ผมรู้จะเล่นแบบ
มันคืออะไร
เฮ้ยผ่านน้ำ มาเอส
คืออะไรอ่ะ
มาเลย
คือคืออะไรตา ขึ้นได้เหรอ โอ้ย ไป บักตัดค่อยลงนะหนึ่งสองสามไป อันนี้คืออะไร คืออะไร นี่คืออะไรครับ อ่า ไปไหนอีก ไประบายสีไหม ตรงนี้เล่นตรงนี้ เดี๋ยวเราพี่พี่จะพาไปตรงนี้เร็วพี่จะพาไปตรงนี้ ไปเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไป เออไม่
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยไปไป
พ่อสิตาเข้าไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวติดตามมันก็ตามมาละ นี่นี่มันคือทางไป มันจะมียิงปืนด้วย จะมี เออมีลูกบอลเยอะแล้วก็ยิงปืนด้วยนะ ตัดหัว ตามตามมาแล้วตามมาเร็ว ได้เด็ ไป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 
ไปไปไปไม่กลัว พี่ไม่กล้าไปเลย เฮ้ยผมจะยิงแบบนี้ใส่ตูดทุกคนแน่
เออ
พอดูดูดูผมจะทำอะไร
ไหนไหนไหน
ตูม
โอ้มีปืนด้วยไปเฮ้ยเราต้องผจญไปตรงนี้ไป ต้องผ่านไปให้ได้นะ ไปเลย
เย้
ไปข้างล่างไหม ลงไปนะมันจะไปเก็บลูกกระสุนนะไปยิงฝั่งนู้นเดี๋ยวพ่อพาลงไป โอเคตามมาตินไปเลยไปกัน ลงได้ไหมเอาลงอ่าตัดลงได้ไหม เอ้ยค่อยๆลงเลย โอ้ ถึงแล้วกระโดดได้เลยบาย โอ้ โอ้เป็นเครื่องเล่นเยอะเลย ไป โอ้ย เก็บลูกกระสุนใส่เหรอแล้วมันเป็นยังไงอ๋อมันก็จะตกลงมา เฮ้ย ตา ลูกกระสุนเยอะเหรอ เออโอ้โหไปไหน ใส่เลย ยิงกันใส่เลยฟิวฟิว โอ้ กดอีกกดอีก โอ้ ตัดตีนมันยังไม่มีไงมันยังไม่มีลูกบอลไง ใส่เหมือนพี่ดิเห็นไหม
โกโก
โอ้โห
โก โก มันหมดไม่ให้ใช้
ว้ายเอาไปใส่แล้วเอาไปยิงน่ะมันยิงสีเหลืองได้ตา ปืนสีเหลืองยิงได้ ตายิง เออใส่ทีละลูกตา ยิง เดี๋ยวตามันกำลังเอานี้ใส่นะครับก็จะกระเด็นขึ้นมาอย่างนี้โอ้ ตัดใส่เยอะเลยเหรอ โอ้ เออใส่ทีละลูกตา ยิง พิว ตัดกับขนมาใส่เหรอ อาทิตย์จะทำอะไร ได้ ตัดก็ยิงเป็นเอายิง
แป๊บนึง
ตัดยิงอีก
โอ้ย
ตัดยิง
ผมต้องเดินไปจุดกระสุน
ไปไปจุดจุดกระสุนเลยไป
ตัว
ให้
กระสุนที่ฉันมี
ปัง ปังเข้ารูครับ
กระสุน
ยิงให้มันเข้ารูครับ อ่าปักตินปักตัดใส่ลูกกระสุน ตัดใส่ลูกกระสุน อ่าเย่ ไป
กระสุนขาดแคลนนะครับ
ตัดใส่ลูกกระสุนไปไป โอ้ ปั่นจักรยาน
ของขอปั่นได้ไหมของ
ไปแข่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนบอกว่าพวกคุณจะไปปั่นจักรยาน
โอ้โห โอ้โห กระโดดได้บักตัดก็กระโดดได้แล้วเอาหนึ่งสองโอ้โห ตัดหนึ่ง สอง ไม่กลัวหรอกตัดโดดเก่ง เดี๋ยวตัดโดดเก่ง ว้าย ไหวไหม ไหว เออ ไป ไป ไป
จักรยานนะ
ไป
ขอไอ้คันนึงก็
ได้เลย
เปลี่ยนจักรยานด้วยนะ ใครจะไป ขี่ไหม นั่งไหมนั่งกับตาไหม
นั่งดิ แล้วจะสอนถ่ายนะ
เอ๊
ไป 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 เออ เข้ามาแล้วสองพี่น้อง โอ้ติดตามมันกำลังจะเอาจักรยานแรงไป โอ้โห
เฮ้ยกลับรถก่อน
ซิ่งเหรอ
เอ๊ะแล้วจะถอยหลังทำไม เอาสามล้อเอาสามล้อไหม สามล้อ สามร้อยอ่ะ เอาคันนี้ไหมสามร้อย สาม ตัวก็จะคันนี้
ไปแล้ว เออใครจะขึ้นก่อนกันได้ อ้าวชนปิ้ง โอ้รถอะไรบ้าง
อันนี้ของเราเป็นตังรถตังโมนี้
ของ
อันนี้รสช็อกโกแลตนี่รส
รถแฟน
ไอ้แบ็คแบ็ค
รถซูเปอร์แมน
แบ็คแมนเหรอตัดรถอะไร เบนเทน
ไม่ The Flash
The Flash Super Hero โอ้โห อืม <laughs> เออเอาละมันจะเวียนหัว เตตัดได้รูปอะไรรูปปั้นปลาวาฬสิตาชื่ออะไรนะรูปปั้นหนูอ่ะ
เมโลดี้
ของของพี่เหรอครับ
ทรานส์ฟอร์ม
นะ
บา ทรานส์ฟอร์มมาบา
เออตัดล่ะเออตีล่ะ อ๋อ อืมเดี๋ยวพ่อจะมาถ่ายอีกทีตอนเสร็จเด้อ อุ้ย สวยจัง เดี๋ยวมาตินระบาย ลุยเลยครับจิตาก็ระบายครับเป็นรูปดอกไม้ครับผม โอ้โห ตั้งใจกันแล้วครับทุกคน โอ้ ใครจะทำสวยกว่ากันนะ นี่เราซ้ำ โอ้มันเป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอ้ยตาทำอะไรคะ ฮะ อ๋อป้อนนมน้องอ๋อ เป็นคุณหมอเหรอ ตาเป็นคุณหมอรักษาน้องเหรอลูกใช่ไหม ใช่ไหม โอ้รักษาเหรอตาอ่ะ โอ้รักษา <laughs> น้องหลับเหรอ น้องหลับตาเอาน้องนอนกินนมแล้วนะ ตาอยากได้น้องอีกไหม บอกแม่ดิ เตตัสทำอะไร แล้วทำอะไรครับ เล่นอะไรเนี่ยอ๋อเป็นคุณหมอเหรอลูกโอ้โห จบ ใช่ไหม เออน้องหลับเอาน้องไปนอนนะ น้องไปนอน เออน้องนอนอยู่ เอออย่าไปทำน้องนะลูก น้องจะตื่น ซูชิหน่อยครับเอาปลาแซลมอนนะครับ ซูชิหน้าปลาแซลมอนแล้วก็ แมงกะพรุนหัวกระสุน ได้ไหมครับเชฟตีนครับ มีไหมครับ จัดให้หน่อยครับ โอ้โหมีหลายเลยครับมีอะไรบ้างครับมีหน้าปูอัดด้วย อากำลังทำอะไรครับอบเล็บเหมือนแม่เลยเหรอ อ๋อทำเล็บสวยแล้วมันก็ต้องอบเล็บเหรอลูก โอ้โห ที่ทำสวยเยอะเลย ที่แต่งตัว ที่แต่งตัวสวยเลยเนี่ยอ๋อมีที่ใส่ผมด้วยนี่ อือหือจะเอาน้องอาบน้ำเหรอลูก น้องก็อาบน้ำเหรออ๋อ ซื้อพิซซ่าเลยครับเชฟตินครับ มีพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนไหมครับผม หน้าทะเลด้วยนะกุ้งเยอะๆได้ไหมครับ มันต้องอบเหรอ อ๋อมันร้อนนะ เปิดแก๊สแรงไหมล่ะ โอ้โห มีเตาแก๊ส โอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยร้อนร้อนปิ้งปลาล่ะ มีนี้ด้วยอันนี้อบขนมปังเหรอเชฟ โอ้โหขนมปังเยอะแยะ
ขนมปัง
ข้าวโพด ก็มี มีทุกอย่างเลย อือหือ
ร้อน
ร้อนนะ ระวังนะครับ โอ้ย ร้อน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  โอ้ยขนมปังเยอะแยะเลยครับ ไอ้ตัดหมุนเลย เออ มันคืออะไรอ่ะ มีลูกบอลเหรอ
นี่มันคือลูกมัน
ครับ หมุน หมุน
ว้าว
หมุน